สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง HomeCooking by Orn นะคะ วันนี้ออนจะพาทำนี่เลยค่ะ ไก่ผัดพริกไทยดำนะคะ ทำอย่างไรนั้นตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ จะลงรายละเอียดไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ก็จะมีเนื้อไก่ค่ะ เป็นอกไก่นะคะวันนี้ มีกระเทียม มีหอมใหญ่ ต้นหอม แล้วก็นางเอกวันนี้ก็คือพริกไทยดำนั่นเองค่ะ ผักก็จะมีเห็ด แครอท บรอกโคลี แล้วก็ซูกินี่นะคะ ใครจะใส่ผักอื่นก็ได้นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ 3 อย่างเนาะ ขั้นตอนแรกเราก็นำพริกไทยดำนะคะ มาคั่วก่อนนะคะ ทำไมถึงต้องคั่วพริกไทยดำก่อน เพราะว่าการคั่วพริกไทยดำนั้นจะทำให้พริกไทยเรานะคะ หอมขึ้นนะคะ หอมมีความหอมขึ้น แล้วก็นำมาคั่วก่อน ก่อนที่เราจะนำไปใส่ผัดไก่ของเรานะคะ คั่วเสร็จแล้วนำไปตำนะคะ ตำก็ไม่ต้องตำจนละเอียดมากนะคะ พอหยาบๆเนาะ ก็ พอตำเสร็จแล้วก็คือขั้นตอนการผัดได้เลยค่ะ เตรียมของทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปสักพอประมาณนะคะ แล้วก็นำกระเทียมลงไปเจียวให้หอมค่ะ พอเจียวกระเทียมเริ่มหอมดีแล้วเราจะใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ ผัดไก่ให้สุกก่อนค่ะ สำหรับเมนูนี้ใครจะใช้ส่วนของ สะโพกไก่ก็ได้นะคะ ก็จะมีความนุ่มกว่านะคะ หรือไม่ก็ ส่วนขานะคะ ส่วนขาน่องนะคะ เนื้อส่วนขาน่องก็จะ มีความนุ่มกว่า เนื้ออกไก่นะคะ แต่วันนี้ใช้เนื้ออกไก่ก็ใช้กันแทนกันได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะคะ พอไก่เริ่มสุกแล้วใส่เห็ดกับแครอทลงไปก่อนค่ะ เพราะว่าเห็ดกับแครอทจะสุกค่อนข้างยากเนาะ ก็ใส่ลงไปก่อน ผัดจน เห็ดกับแครอทเริ่มนิ่มดีแล้วนะคะ เราถึงจะใส่ผักบรอกโคลีกับซุกินี่ตามนะคะ ไก่ผัดพริกไทยดำก็ ทำไม่ยากนะคะ ส่วนผักนี่ใครจะใส่เป็นผักอื่นก็ได้นะคะ อย่างเช่นพริกหยวกหวานนะคะ ก็ อร่อยเข้ากันดีค่ะ ผัด เห็ดกับแครอทมาได้สักระยะหนึ่งแล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไป บรอกโคลีกับซุกินี่นะคะ ใส่ไปได้เลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ ลักษณะนี้คือแห้งไปแล้วค่ะ เราจะเติมน้ำเล็กน้อยนะคะ ใครจะใช้เป็นน้ำเปล่าหรือน้ำสต๊อกไก่ก็ได้ค่ะ เติมน้ำเล็กน้อยแล้วก็ผัดต่อจนผักของเราเริ่ม นิ่มดีนะคะ พอผักเริ่มนิ่มเริ่มสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสกันค่ะ ปรุงรสด้วย พริกไทยดำนะคะ แล้วก็ น้ำตาลทราย ตามมาด้วย ซอสหอยนางรมนะคะ ก็กะเอาปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ อย่างละ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเช่นกันค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างแล้ว เราก็คนเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ แค่นี้ก็ กลิ่นหอมฉุยมาเลยค่ะ กลิ่นหอมของพริกไทยนะคะ ก็ ทำให้ผัดไก่ของเราวันนี้น่าทานขึ้นนะคะ เราจะลองชิมดูนะคะ ชิมดูนิดนึง พอได้ที่แล้วเราจะโรยหน้าสุดท้ายด้วย ต้นหอมนะคะ ต้นหอมซอยโรยได้เลยค่ะ เห็นไหมคะหน้าตาน่ารับประทานแล้วค่ะ กลิ่นก็หอม หอมพริกไทยนะคะ เพราะว่าเรานำไปคั่วก่อนเนาะ แค่นี้ก็เป็นอันจะเสิร์ฟได้แล้วค่ะสำหรับไก่ผัดพริกไทยดำนะคะทำได้ง่ายๆทำได้ทุกคนแน่นอนค่ะ ก็นำไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการทำไก่ผัดพริกไทยดำนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ หรือเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์น่าทานน่าอร่อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครที่เป็นเพื่อนใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทานผัดไก่ผัดพริกไทยดำให้อร่อยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ